สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ห้า วิชาสัมพันธ์ไทย เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สิบขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าเก้าสิบสอง เรื่องวิสาขาสหายิกา เริ่มตั้งแต่ตาปิมทะเวเคนะกัมปะมานะสรีราเป็นต้นไป ปิสับอเปคทะเข้ากับตาตาวิเศษณะของอิทธิโยขึ้นมานะครับอิทธิโยเหตุกตาในอุปาเทสุงอุปาเทสุงอาขยาตบทเหตุกตุวาจกมทะเวเคนะเหตุใน กัมปะมานะ กัมปะมานะสรีราวิเศษณะของอิทธิโยมะยังสยกตาในนัจจิตสามะนัจจิตสามะอาขยาตบทกัตตุวาจก มะยังสยกตาในคายิตสามะคายิตสามะอาขยาตบทกัตตุวาจกอิติสัพสรูปะในจิตตังจิตตังการิตะกัมมะในอุปาเทสุงอะทะกาลสตมีใน อธิมุจจิเอกาก็ดีมาระกายิกาก็ดีวิเศษณะของเทวตาเทวตาสยกตาในอธิมุจจิอธิมุจจิอาขยาตบทกัตตุวาจกอิธานิกาลสตมีในทัสเสสามิอาหังสยกตาในทัสเสสามิทัสเสสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกอิมาสังวิเศษณะของอิทธินังอิทธินังสามีสัมพันธะในสรีเรสุสรีเรสุพยาปิกาธาระในอธิมุจจิตวาอธิมุจจิตวาปุพพกาลกริยาในทัสเสสามิโคตมัสสะวิเศษณะของสมนัสสะสมนัสสะสามีสัมพันธะในปุระโตปุระโตตติยาวิเศษณะในทัสเสสามิวิปการังอวุตกรรมะในทัสเสสามิอิติสัพอาการะในจินเตตวาจินเตตวาปุพพกาลกริยาในอธิมุจจิตาสังวิเศษณะของอิทธินังอิทธินังสามีสัมพันธะในสรีเรสุสรีเรสุพยาปิกาธาระในอธิมุจจิตาสุวิเศษณะของอิทธิสุอิทธิสุนิทารณะในเอกัจจาอิทธิโยเอกัจจาวิเศษณะของอิทธิโย อิทธิโยนิทารณียะและสยกตาในอาระพิงสุอาระพิงสุอาขยาตบทกัตตุวาจกสัตถุสามีสัมพันธะในปุระโตปุระโตตติยาวิเศษณะในอาระพิงสุปานิงอวุตกรรมะในปะหริตวา ปหริตวาปุพพกาลกริยาในหสิตุงหสิตุงตุมัฏฐสัมปทานะในอารพิงสุตรงนี้ขึ้นอารพิงสุเข้ามานะครับเอกัจจาวิเศษณะของอิทธิโยอิทธิโยนิทารณียะและสยกตาในอารพิงสุอารพิงสุอาขยาตบทกัตตุวาจกนัจจิตุงตุมัฏฐสัมปทานะในอารพิงสุตั้งแต่สัทธาไปเป็นข้อสอบสนามหลวงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับสัทธาสยกตาในวิสัชเชสิวิสัชเชสิอาขยาตบทกัตตุวาจกกิงสัพปุชนัฏฐะอิทังวิเศษณะของการนังการนังลิงคถะตัดบทเป็นกิงบวกอิทังแล้วก็บวกอิตินะครับอิติสัพอาการะในอาวัชเชนโตอาวัชเชนโตอัพพันตระกิริยาของสัทธาตังวิเศษณะของการนังการนังอวุตกรรมะในยัตวายัตวาปุพพกาลกิริยาในจินเตตวา ขึ้นมาหลังตรงนี้นะครับอหังสยกตาในทัสสามินะสัพปฏิเสทะในทัสสามิทัสสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกอิธานิกาลสตมีในทัสสามิมาระกายิกานังวิเศษณะของเทวตานังเทวตานังสัมปทานะในทัสสามิโอตารังอวุตกรรมะในละพิตุงละพิตุงตุมัฏฐสัมปทานะในทัสสามิหิสัพเหตุโชตกะปารมิโยวุตกรรมะในปูริตามะยาอนะพิตกตาในปูริตาปูริตากิตบทเหตุกรรมวาจกนะสัพปฏิเสธนัฏฐะเอตกังวิเศษณะของกาลังกาลังอัจจันตสังโยคะในปูเรนเตนะปูเรนเตนะปารมิโยการิตกรรมะในปูเรนเตนะปูเรนเตนะวิเศษณะของมะยามารกายิกานังวิเศษณะของเทวตานังเทวตานังภาวาทิสัมพันธะในลาภะโอตารังอวุตกรรมะในลาภะ ลาภัฏฐายะสัมปทานะในปูริตาอิติสัพอาการะในจินเตตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับจินเตตวาปุพพกาลกิริยาในวิสัชเชสิตาวิเศษณะของอิทิโยอิทิโยการิตกรรมะในสังเวเชตุงสังเวเชตุงตุมัฏฐสัมปทานะในวิสัชเชสิพมุกะโลมะโตอปาทานะในวิสัชเชสิ รังสิงอวุตกรรมะในวิสัชเชสิอันทการะติมิสาสยกตาในอโหสิอโหสิอาขยาตบทกัตตุวาจกตาวะกาลสตมีในอโหสิเอวสัพอวทรณะเข้ากับตาวะตาวิเศษณะของอิทธิโย อิทิโยสยกตาในอเหสุงอเหสุงอาขยาตบทกัตตุวาจกพีตาก็ดีมรณะพยตัจจิตาก็ดีวิกติกตาในอเหสุงสุราสยกตาในชีริชีริอาขยาตบทกัตตุวาจกเตนะวิเศษณะของการเนนะการเนนะเหตุในชีริ ตาสังวิเศษณะของอิทธินางอิทธินางสามีสัมพันธะในกุชิยังกุชิยังพินนาธาระในสุราสัทธาสยกตาใน วิสัชเชสิอาขยาตบทกัตตุวาจกนิสินนะปัลลังเก อาธาระในอันตรหิโต อันตรหิโตวิเศษณะของสัทธาสิเนรุมุทนิอุปสิเลสิกาธาระในทัตตวาทัตตวาปุพพกาลกริยาในวิสัชเชสิอุณนาโลมโตอปาทานะในวิสัชเชสิรังสิงอาวุตกรรมะในวิสัชเชสิตังคนังสัตตมีปัจจตะสยกตาใน อโหสิอโหสิอาขยาตบทกัตตุวาจกเป็นประธานนะครับตัวนี้เอวสัพอวตรณะเข้ากับตังคนังจันทะสหัสสุขมนังอุปมาวิกติกตาในอโหสิวิยสัพอุปมาโชตกะเข้ากับจันทะสหัสสุขมนังอะทะกาลสตมีในอาหะสัทธาสยกตาในอาหะอาหะอาขยาตบทกัตตุวาจกอยู่หน้าต่อไปนะครับตาวิเศษณะของอิติโยอิติโยอาวุตกรรมะในอามันเตตวาอามันเตตวาปุพพกาลกิยาในวัตตวาอยู่หน้าต่อไปอาคันตุงตุงปัจจัยมากับวัตติที่แปลว่าย่อมควรนะครับ ต้องแปลเป็นประธานอันว่าอันนะครับอาคันตุงตุมัฏฐกตาในณวัตติณสัพปฏิเสธะในวัตติวัตติอาขยาตบทกัตตุวาจกตุมเหหิอนะพิตกตาในอาคันตุงมะมะสามีสัมพันธะในสันติกังสันติกังสัมปาปุนิยกัมมะในอาคัจฉมานาหิอาคัจฉมานาหิก็ดีปมัตตาหิก็ดีวิเศษณะของตุมเหหิหิสัพเหตุโชตกะเทวตาเหตุกตาในการาเปสิการาเปสิอาขยาตบทเหตุกตุวาจกตุมหากังภาวาทิสัมพันธะในปมาเทนะปมาเทนะเหตุในการาเปสิเอวสัพอวทรณะเข้ากับปมาเทนะมารกายิกาวิเศษณะของเทวตาโอตารังอวุตกรรมะในละพิตวาละพิตวาปุพพกาลกิริยาในการาเปสิตุมเห หสาทีนังวิเศษณะของกายวจีกัมมานังกายวจีกัมมานังฉัตถิกัมมะในอะกรณะอะกรณัฏฐาเนอาธาระในการาเปสิหสาทีนิวิเศษณะของกายวจีกัมมานิกายวจีกัมมานิอวุตกัมมะในการาเปสิกาตุงตุมัฏฐกตาในวัตติวัตติอาขยาตบทกัตตุวาจกอิธานิกาลสตมีในวัตติตุมเหหิอนะพิตกตาในวัตติตุมเหหิอนะพิตกตาในกาตุงราคาทีนังวิเศษณะของอัคคีนังอัคคีนังฉัตถีการิตกัมมะในนิพพาปนะนิพพาปนัฏฐายะสัมปทานะในกาตุงอุสาหังอวุตกรรมะในกาตุงอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพการกิยาในอาหะอิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะโกวิเศษณะของหาโสและอานันโท หาโสและอานันโทลิงคถะนุสัพปุชนถะตุมเหสยกตาในณคเวสถะณสัพปฏิเสธะในคเวสถะคเวสถะอาขยาตบทกัตตุวาจกกิงเหตุในคเวสถะตัดบทเป็นกิงบวกอานันโทนะครับตรงนี้โลกะสันนิวาเสขึ้นมานะครับลักษณะในสติสติลักษณะวันตกิริยานิจจังกิริยาวิเศษณะในปัจฉลิเต ปัจฉลิเตวิกติกตาในสติสติมาจากอสธาตุนะครับแปลว่ามีอยู่นะครับอันทการเรนะอนะพิตกตาในโอนัตถาโอนัตถาวิเศษณะของตุมเห ปะทีปังอาวุตกรรมะในคะเวสถะอิติสัพสรูปะในอิมังคาถังตัทธะวิเศษณะของคาถายังคาถายังพินนาธาระในอานันโท อานันโทสรูปะในอิติอิติสัพสัญญาโชตกะเข้ากับอานันโทตุถิลิงคถะอิทางวิเศษณะของอัตถรูปังอัตถรูปังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกวุตตังวิกติกตาในโหติอิมัสมิงวิเศษณะของโลกะสันนิวาเส โลกะสันนิวาเสลักขณะวันตะในสติสติลักขณะวันตะกิริยาราคาทิหิก็ดีเอกาทสหิก็ดีวิเศษณะของอัคคีหิอัคคีหิอนะพิตกตาในปัจฉลิเตนิจจังกิ กิริยาวิเศษณะในปัจฉลิเตปัจฉลิเตวิกติกตาในสติโก วิเศษณะของหาโส และตุถิ หาโสและตุถิลิงคถะ นุสัพปุชนถะตุมหากังภาวาทิสัมพันธะใน หาโสและตุถิวาสองศัพปะทะวิกัปปะทะเข้ากับหาโสและตุถิณนุสัพปุชนัตถะเอสะคือเอโสนะครับเอโสวิเศษณะของอาการโร อาการโรสยกตาในโหติขึ้นมานะครับโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกอกัตตพะรูโปวิกติกตาในโหติเอวสัพอวทรณะเข้ากับอกัตตพะรูโปหิสัพวากยารัมภะตุมเหสยกตาในณคเวสถะและณกโรธะณสองศัพปฏิเสธะในคเวสถะและกโรธะคเวสถะและกโรธะอาขยาตบทกัตตุวาจกอัฏฐวัตถุเกนะวิเศษณะของอวิชชันทการเรนะอวิชชันทการเรนะอนะพิตกตาในโอนัตถาโอนัตถาวิเศษณะของตุมเห ตัสสะวิเศษณะของอันทการสะอันทการสะฉัตถีกัมมะในวิทมนะวิทมนัตถายะสัมปทานะในคะเวสถะและกโรธะกิงกรณาเหตุในคะเวสถะและกโรธะญาณปทีปังอวุตกรรมะในคะเวสถะและกโรธะณคะเวสถะวิวริยะในณกโรธะณกโรธะวิวรณะอิติสัพสรูปะในอิทังอัฏฐรูปังนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งนะครับก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกท่านเทอญ